งาน The Forestias Story and Beyond The Immersive Experience of Imagine Happiness พร้อมสัมผัสประสบการณ์ครั้งแรกของโลก ที่โครงการอสังหาริมทรัพย์ จะเชื่อมที่อยู่อาศัยในโลกจริง และโลกเสมือนเข้าด้วยกัน แบบไร้รอยต่อ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี ความเป็นอยู่ที่ง่ายสะดวกสบาย มีความสุขและสนุกยิ่งขึ้นไปกว่าเดิม พร้อมทั้งได้ยลโฉม The New Theme Destination in the World พื้นที่จุดหมายแห่งความสุขในทุกวันสำหรับทุกคน และทุกเจเนอเรชันรายละเอียดจะน่าสนใจแค่ไหนไปชมภาพบรรยากาศและเสียงสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
วันนี้นะครับเราก็มีเรื่องของการอัปเดตโครงการนะครับเป็นโครงการ The Forestias ว่าจากวันที่เราได้มีการเปิดตัวมาเนี่ยวันนี้ความคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว แล้วลังนอกจากการพูดถึงความคืบหน้าของโลกที่เป็นเราเรียกว่า physical world แล้วเนี่ยยังมีการขยายต่อไปว่า benefit ที่ลูกบ้านจะเปลี่ยนจากแค่ได้ physical world จะได้เป็น digital world เพิ่มขึ้นเนี่ยไปถึงไหน แล้วขยายไปสู่จักรวาลของ Metaverse ด้วย สิ่งที่โลกปัจจุบันและอนาคตจะต้องเตรียมตัวนะครับผมเชื่อว่าทุกวันนี้เราเห็นนะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าพอโลกเราเจอวิกฤตโควิด มันทำให้คนเราปรับตัวไปสู่โลกดิจิทัลค่อนข้างเยอะ แล้วในอนาคตเนี่ยพอเราเริ่มชินกับโลกที่มันเกิดขึ้นแล้วมีความเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ยโลกมันจะขยับเปลี่ยนไปจนถึงขั้นตอนที่ว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องเจอกันต่อหน้าละมันเป็นโลก Metaverse มันเป็นโลกของดิจิทัลทั้งหมดเลย แล้วนั่นคือผมคิดว่ามันเป็นความสำคัญที่ทุกคนต้องปรับตัวแล้วเตรียมตัว เพราะไม่งั้นมันไม่ใช่แค่เรื่องของการที่ว่ามันตกเทรนด์แต่มันเป็นการที่เราไม่น่าจะสามารถที่จะมีความสามารถในการแข่งขันในเชิงธุรกิจต่อไปด้วยในอนาคต ด้วยความที่เราเนี่ยมีคอนเซปต์ว่าการที่เราจะพัฒนาโครงการขึ้นมาเนี่ย เราไม่ได้คิดว่าเราจะสร้างสิ่งที่เคยมีอยู่แล้ว หรือเป็นสิ่งที่จะต้องกำลังมีการแข่งขันอยู่ ความหมายคือว่าเราอยากจะสร้าง ถ้าเป็นเมื่อก่อนคนอาจจะพูดว่าเรากำลังจะสร้าง shopping center แต่ว่าวันนี้เราบอกว่าเราไม่ได้สร้าง shopping center เพราะเราไม่ได้เน้นในเรื่องของการสร้างพื้นที่ให้คนเข้ามาแล้วซื้อของ แต่เราจะสร้างเราเรียกว่า happiness destination คือศูนย์ที่รวมความสุขให้ทุกคน เราจะสร้างสถานที่ที่คนคิดว่า เอ๊ะวันนี้ไม่รู้ว่า จะไปที่ไหนดี อยากจะมีอะไรที่สนุกสนุก อยากจะมีความสุข แล้วทำให้ตัวเองสดชื่น ก็มาที่ Happy Tat ที่ Forestias นั้นจะเป็นสถานที่ที่เป็นพื้นที่ที่เราเน้นว่าคนมาต้องมีความสุข มาจะมีกิจกรรมมากมาย มีอีเวนต์ต่างๆ มีเกมต่างๆ ทำให้คนมารู้สึกว่า โอ้นี่เป็นประสบการณ์ใหม่ เป็นประสบการณ์ที่เราอยากจะสัมผัสมากกว่าการที่ไปเดินห้างธรรมดา แล้วก็เลือกซื้อของครับ อนาคตก็คืออย่างที่ว่ามันจะขยายไปสู่โลก มากกว่าโลก Physical World ก็จะไปโลกเป็น Digital World ละขอบคุณทุกท่านครับที่ ให้การตอบรับกับโครงการของเราเป็นอย่างดีมากๆ ผมไม่ได้หมายถึงแค่ว่าการที่มาเป็นลูกค้า แต่ว่าโครงการ The Forestias เองเนี่ยเราเปิดให้คนนอกเนี่ยสามารถเข้ามามีประสบการณ์ความสุขร่วมกันได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ป่าของเราที่เราสร้างธรรมชาติขึ้นมา แล้วเราไม่ใช่แค่เรื่องของการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับเมือง แต่เราเป็นเรื่องของการที่ว่าเราสร้างพื้นที่สีเขียวที่เป็นธรรมชาติ และนำธรรมชาตินั้นเนี่ยให้มนุษย์สามารถที่จะกลับมาแล้วอยู่กับธรรมชาติได้อย่างมีความสุข เราพูดถึงการที่เราสร้างธรรมชาติแล้วให้สัตว์ต่างๆ ที่เคยมีชีวิตอยู่กลับมาอยู่อาศัย เราไม่ได้บอกว่าเราสร้างแต่เฉพาะที่อยู่อาศัยให้มนุษย์ แต่เราสร้างที่อยู่อาศัยให้สัตว์ที่เราเคยลุกลานเขากลับมาด้วยนะครับนั่นเป็นสิ่งที่เราคิดว่าโครงการ The Forestias เนี่ยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยมาเยี่ยมชม แล้วก็มาสัมผัสประสบการณ์แห่งความสุข มาสัมผัสมาเรียนรู้เรื่องธรรมชาติ แล้วมาเป็นส่วนร่วมกันในการช่วยเผยแพร่ว่าการที่เราจะพัฒนาโครงการหรือทำอะไรขึ้นมาเนี่ยเราต้องคำนึงถึงโลกด้วย เราต้องคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมด้วย และสิ่งแวดล้อมนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถปลูกฝังความคิดแบบนี้ไปให้กับคนรุ่นต่อๆไปได้ ผมเชื่อว่าอนาคตของประเทศไทยและอนาคตของโลกก็จะดีขึ้นครับ